สวัสดีค่ะ เจอกับสวรรค์กกอกนะคะ ตอนนี้ลุงพลก็สอนเด็กๆมัดลวดอยู่นะคะ ฝั่งช่องสวรรค์กกอกด้วยนะคะเดี๋ยวลุงพลทำไวมากเลยค่ะ เด็กๆนักเรียนมาเต็มเลยค่ะ โรงเรียนบ้านกกตูม อ่า คนวันนี้คนมาเยอะนะคะ เป็น โอ้ เกือบร้อยค่ะวันนี้
มัดแบบนี้นะ
ช่วยแรงแข่งขันค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่มัด
มัดแบบนี้นะยกขึ้นมาไปนี่บ่
เออ
เอาสั่น
โยเอาเกาะเอาเกาะ เกาะกับคานแล้วก็มัดเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่นี่เนาะครับอยู่แหละ
อ่ะนั่นเลยก็ได้ เอารถ เขาต้องเบิ่งผมได้ทำมันเลยพุ่น มันเลยเลยพุ่นอยู่ปะ อ๋อเขาดึงออกมาได้อยู่โอเคโอเค อ่า ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เด็กๆมากันเต็มเลยกับโรงเรียนบ้านกกตูมค่ะ อ่า มาจอยกันมัดเหล็กค่ะมานี่ มัดเหล็ก จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปมัดทางโน้นก่อน จุดสุดท้ายแล้วค่ะ จะเสร็จแล้วค่ะ
มัดไปเลยตัวมันคือนะผ้านั้นเร็ว กระดาษกระดาษ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ที่หลังไปได้ไหมน้อง
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบอ เสร็จแล้วเนาะโอ้โห